วันนี้ไปข้างนอกกัน
พวกเรามาชุมนุม
นานๆที่จะมา สิ่งแรกนั่นก็คือเกลือ บอกทำไม และนี่ก็คือพริกไทย ขายดีที่สุดในท้องตลาดเลยครับ เจอแล้ว และนี่ก็คือเนื้อหมูต้องสไลด์เท่านั้น อันนี้สำคัญ และนี่ก็คือพาสต้ามักกะโรนี เอาไปทำมักกะโรนีไง และนี่ก็คือนม เอาไปต้มกับพาสต้า เนยสมอล เสร็จแล้ว เอ้ย เดี๋ยว ถ้าขายไอ้นี่ไปลมแดงในครัวใครทำอาหารวะ
อ๋อ รู้แล้วทำไมมายองเนสแม่งขาดตลาด โอ้โห แล้วดูแม่งเมาสิ
อย่ายุ่งนะ เฮ้ย จริงๆเลย เฮ้ย อะไรตรงนั้นวะ เฮ้ย ปาใส่หน้าตัวเอง ทำไมวะ การทำอาหารจะเริ่มต้นแล้ว ณ บัดนี้ เอาเคียของ เอาละ เตรียมได้กับเขียง เอา แกะเนย เทวโดแม่ แล้วก็ขยี้ ยี้ ขยี้ ขยี้ไป มันไม่สะใจ เนยมันจืด มันก็ต้องเค็มเป็นธรรมดา บอกก่อนเลยว่ามันกินได้ดิบๆเลย โอ้ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว โอ๊ย โอ๊ย แย่งวะ เอา แล้วก็เตรียมเขียง เอาหมูมา สับ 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 สุด
หลังจากนั้นเคโทก็ทำมันสำเร็จ
เอามาแปะ แปะ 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 ก่อนนะวะ หนึ่ง เตา เตา ติง มา เกือบลืมไปเลย นี่แหละที่ต้องการ นั่นดีต่อแกนะเว้ย เปิดเตาให้สุด แล้วก็อย่าลืมนะว่าจะต้องทำอะไร มักกะโรนีไง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดือดใจ ใส่นม อร่อยสัส อ้าว
ทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
อันนี้อร่อย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องเหลือให้กูก็ได้ ถ้าใช้ส้นตีนทำอาหาร ภาพจะติดตาอยู่เลยกู เฮ้อ
ช่วงที่สอง